โอกาสผมได้ไหมครับ ฝนตกใหญ่เลย และนะครับอีกเรื่องหนึ่งทุกท่านนะครับ สิบห้ากันยาที่จะถึงนี้ครับ เราไม่ได้มาเลือกเพื่อหาผู้ชนะหรือผู้แพ้ครับ แต่ผมกาเพื่อก้าวพิษณุโลกให้ไปต่อครับ และสุดท้ายสิ่งที่ผมว่าไงอ่ะเขาบอกว่าห้ามสัญญาที่จะให้ ห้ามสัญญาว่าจะให้แต่ผมขออนุญาตสัญญาว่าจะให้ชีวิตนี้ผมจะไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมขอบคุณที่มาฟังผมครับขอบคุณครับ เดี๋ยวป่วยครับ พามาเปียกด้วยครับ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
วัดพีกอบอุ่นมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลยแม่ขอบคุณมากค่ะวัดพีกอบอุ่นมากค่ะ วัดพีกสุดยอดมากค่ะขอบคุณค่ะแม่
เนี่ยนะ